สิ่งหนึ่งที่จะเก็บไว้นะ อัดไว้ให้วันนี้ก็คือว่า <coughs> มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆวันแหละ เราก็ต้องคอยสังเกตตัวเราเนาะว่า เรามีสัญญาณอะไร เรามีเซนส์ยังไง แล้วก็ใครคิดยังไงกับเรา เพราะมันฝึกไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มมีเหมือนสัญญาณเตือนอะภาษาอังกฤษเขาเรียก six sense อะไรแต่พี่ก็ไม่รู้หรอก มันก็คือเป็นการเตือนอะไรสักอย่างหนึ่งล่วงหน้าว่าอะไรมันจะดีหรือไม่ดีกับเรา หรืออันไหนมันจะต้องแบบปล่อยผ่านไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้สังเกตสิ่งต่างๆ รอบกายเสมอ แต่ที่สำคัญคือ ร่างกายเราต้องแข็งแรง สุขภาพเราต้องแข็งแรง ทานอาหาร ทานน้ำไม่เยอะ เพราะตอนนี้มันร้อนนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลกับตัวเอง ถ้าสมมุติรู้สึกแบบอ่อนเพลีย ก็พยายาม ต้อง กระตุ้นตัวเองให้ออกมาออกกำลังกายบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ตัวพี่คือพี่ชอบว่ายน้ำเพราะว่ามันเย็นดี แล้วก็บางคนอาจจะชอบโยคะ ชอบแบดมินตัน ชอบ เขาเรียกอะไรนะ บาสเกตบอลเอยวิ่งจ็อกกิ้งหรือว่าเป็นห้องยิมหรือซาวน่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันเป็นการสร้างให้กล้ามเนื้อเราแบบมีพลังงานอยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะทำให้แบบเราแข็งแรง คราวนี้ในเรื่องของจิตใจก็อย่าลืมนะ ก็คือเช้ามาขอเวลาอย่างที่บอกอะ จะอาบน้ำก่อนหรือก่อนอาบน้ำแล้วก็มานั่งกินกาแฟก็ได้สัก10นาที15นาทีไม่ต้องนั่งสมาธินะ คือนั่งแล้วแบบนั่งแล้วประมวลตัวเองอะ ก่อนจะทำอะไรอะให้เวลาตัวเองสัก10นาที มันจะได้อะไรเยอะมากแล้วแบบ creativity มันจะมาแบบความคิดสร้างสรรค์มันจะเยอะมากชั่วโมง ตอนเช้าเป็นชั่วโมงที่ดีมาก พี่ไปเจอคลิปหนึ่งเขาพูดแล้วแบบ จริงๆแล้วคนตื่นเช้าจะได้เปรียบอย่าแบบแต่อย่าหายใจทิ้งไปเปล่าๆนะไม่ต้องบางคนอาจจะชอบสวดมนต์นั่งสมาธิไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่ชอบบางคนอาจจะแบบนั่งจิบกาแฟฟังเพลงเบาๆ แล้วรู้สึกชิลๆสมองมันจะแล่นนะคะมันทำให้แบบหมวดของการสร้างสรรค์มันจะรู้สึกว่าชีวิตแบบมีความสุขมากๆเลย เพราะฉะนั้นอยากให้ balance ทั้งร่างกายและจิตใจอะให้มันสมบูรณ์ในทุกๆวันเลย จะได้ต่อสู้กันได้นะคะ ก็ฝากกันไว้ละกันในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่จอยในช่อง Smile by Joy นิดนึงเนาะก็อาจจะเป็นแบบอะไรมาใหม่ๆ ก็จะมี เทคนิคเล็กๆน้อยๆมานะคะ เห็นหน้าพี่บ้างเห็นอะไรบ้างก็จะค่อยๆทำมาลงกัน อันนี้เนี่ยนี่ทำ reel ให้ดูก่อนละกันนะโอเค ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ลองติดตามมาดูในช่องChannel Smile by Joy กันดูนะคะ วันนี้ขอให้มีความสุขทุกๆคนเลย บ๊ายบาย